เด็กสาวผู้เคยสดใสเพราะมีครอบครัวที่อบอุ่นกลับต้องพบเจอเรื่องราวอันเลวร้ายเมื่อพ่อของเธอเริ่มเสพติดการใช้เงินซื้อขายบริการจนไปติดสาวคนหนึ่งเข้าอะมิดบอลขึ้นมาทำไมลูก อืมป๊าป๊าอัดงานอยู่เอาอะไรลูก ขอโทษด้วยครับพอดีเมื่อกี้เปิดประตูห้องไว้เด็กๆเลยขึ้นมานะครับเอาใหม่เลยนะเด็กสาวผู้เคยสดใสเพราะมีครอบครัวที่อบอุ่นกลับต้องมาพบเจอเรื่องราวอันเลวร้ายเมื่อพ่อของเธอเริ่มเสพติดการใช้เงินซื้อขายบริการจนไปติดสาวคนหนึ่งเข้าทำให้แม่ของเธอเนี่ยต้องตรอมใจครอบครัวที่เคยอบอุ่นกลับบิดเบี้ยวในทันตาทำให้เด็กคนนี้ต้องเอาความแค้นทั้งหมดไปลงกับนางลูกชู้รักที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเพื่อสนองความโกรธของตนเด็กสาวผู้กุมความลับที่เป็นต้นกำเนิดของบาปแห่งทาโกปี้และชื่อของเธอคนนี้ก็คือมารินะก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละครซึ่งตัวละครที่ผมจะพามาแนะนำในวันนี้ก็คือน้องมารินะหนึ่งในตัวละครหลักสำคัญจากเรื่องกำเนิดบาปทาโกปี้ซึ่งก่อนที่จะลงคลิปของมารินะเนี่ยผมได้ลงการเดินทางของน้องชิซุกะไปแล้วนะครับเพื่อนๆจำเป็นจะต้องไปดูการเดินทางของน้องชิซุกะกันก่อนนะเพราะเนื้อเรื่องของบาปทาโกปี้เนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับมันจะเล่าเรื่องถึงอดีตปัจจุบันและไทม์ไลน์หลักไทม์ไลน์อนาคตอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วนะครับการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะโฟกัสอยู่ที่สี่ตัวละครแต่ว่าตัวละครหนึ่งเนี่ยมันสามารถตัดออกได้ยังไม่ได้สำคัญกับเนื้อเรื่องมากขนาดนั้นสำคัญจริงๆเนี่ยมันจะเป็นน้องชิซุกะมารินะแล้วก็ตัวทาโกปี้ครับซึ่งสุดท้ายแล้วผมเลือกที่จะเล่าในมุมมองของแต่ละคนและจะมาบทสรุปรวมกันที่ตัวทาโกปี้เป็นตัวปิดท้ายเพราะงั้นถ้าอยากดูของมารินะรู้เรื่องและเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นจะต้องดูของชิซุกะและก็รอดูของทาโกปี้ที่ผมจะลงให้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับคือถ้าเพื่อนเห็นคลิปนี้เนี่ยแปลว่าผมอะได้ทำการเดินทางของทั้งสามตัวละครเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมน่าจะพูดไว้แล้วในคลิปของน้องชิซุกะนั่นแหละครับและก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นก็อยากจะมีคำเตือนไว้ราวๆทั้งหมดสองข้อด้วยกันครับข้อหนึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีบางช่วงบางฉากที่เป็นการเล่นกับความรู้สึกเช่นเรื่องการบูลลี่การเมินเฉยครอบครัวความกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถอิงเป็นอารมณ์กับความเป็นจริงได้ผมแนะนำไม่ให้ดูนะครับกับข้อที่สองครับในคลิปนี้จะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องของน้องมารินะกันเลยดีกว่าเริ่มจากรูปร่างและเครื่องแต่งกายนะครับสำหรับน้องมารินะเนี่ยจะเป็นเด็กสาวร่างเล็กต่อให้โตไปแล้วหน้าอกก็จะไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้มากครับตรงนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งตึงตังนะครับต้องขอบอกก่อนพอดีเหมือนมันมีคำพูดของคุณแม่ไปเปรยไว้ว่าแบบแม่ให้หนูมาน้อยเกินไปใช่ไหมในช่วงเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งในหัวข้อเนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้แน่นอนครับแล้วก็ตัวน้องเนี่ยจะเป็นคนที่มีดวงตาสีเหลืองที่มาพร้อมกับสีผมที่เป็นสีเดียวกันครับไว้ผมยาวสลวยเหมือนได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดีโดยตัวมารินะนั้นมักจะใส่ที่คาดผมสีดำไว้บนหัวอยู่เสมอชุดที่เธอใส่ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยมักจะเป็นเสื้อสีดำแขนยาวที่มาพร้อมกับกระโปรงสีขาวออกสไตล์ลูกคุณนิดๆครับทีนี้มาพูดถึงนิสัยของน้องมารินะกันบ้างดีกว่า สำหรับนิสัยนะครับจะมีความคล้ายคลึงกันกับของน้องชิซุกะเลยคือเป็นเด็กที่ดีนะไม่ได้เป็นเด็กที่นิสัยเลวร้ายอย่างที่ทุกคนเห็นกันในปัจจุบันเลยครับน้องน่ารักเข้ากับคนง่ายแต่นิสัยหน้ามือนี้เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนเป็นหลังตีนก็ตอนที่พ่อของเธอเริ่มไปซื้อบริการแม่ของน้องชิซุกะจนติดกีงอมแงมนั่นแหละครับตัวน้องเนี่ยก็เลยกลายเป็นคนติดขี้บูลลี่ขี้แกล้งซึ่งคนที่โดนเนี่ยก็จะมีเพียงแค่คนเดียวในเรื่องครับนั่นคือน้องชิซุกะนั่นเองแต่ด้วยความนิสัยเสียของเธอนี่เองอะครับมันไม่ได้อยู่ในระดับที่ธรรมดาเลยนะมันอยู่ในระดับขั้น toxic ชนิดที่ว่าสามารถผลักไสหรือทำให้คนคนหนึ่งตายได้เลยทีเดียวคือผมจะพูดยังไงดีเหมือนกับน้องมารินะเนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าได้ไล่ต้อนใครเธอก็จะบี้และไล่ต้อนแบบสุดจริงอะครับเคยมีครั้งหนึ่งครับที่ทาโกปี้พยายามจะช่วยเหลือแชปปี้ไม่ให้มาเจอกับมารินะเพื่อที่ตัวแชปปี้เนี่ยจะได้ไม่ถูกจับไปยังอนามัยและถูกฆ่าตายใช่ไหมครับแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าการย้อนเวลามาร้อยกว่าครั้งของตัวทาโกปี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยเพราะมารินะเนี่ยน้องไล่ตามแบบสุดจัดจริงๆครับคือบอกได้เลยว่าการไล่ตามของน้องเนี่ย stalker กับชาแซงแม่งยังต้องชิดซ้ายครับเอาเป็นว่าทุกประเภทของการบูลลี่หรืออะไรที่มันดู toxic ไม่ว่าเป็นการทำร้ายร่างกายคำพูดคำจาอยู่ในตัวเด็กคนนี้แบบครบครันกันเลยทีเดียวทีนี้เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่าตามที่เพื่อนๆได้ยินกันไปในตัวเกริ่นนำเลยนะครับคือมารินะเนี่ยอาศัยอยู่กับพ่อแม่ซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมทีครอบครัวของเธอเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นมากเลยครับพ่อเอ็นดูมารินะแม่ก็รักมารินะพ่อกับแม่ก็รักกันกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่พ่อเนี่ยไปติดกี่แม่ของน้องชิซุกะเข้านะครับเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยเริ่มมีปัญหาครับไม่ว่าเป็นการที่คุณพ่อกลับบ้านช้าละเลยความรู้สึกของคุณแม่รวมไปถึงยังใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายก็คือเอาเงินไปเปย์ให้กับแม่ของชิซุกะนั่นแหละจนทำให้แม่ของน้องมารินะเริ่มกลายเป็นประสาทอ่อนๆแต่จะเรียกประสาทอ่อนได้ไหมเพราะความรู้สึกเท่าที่ผมอ่านผมรู้สึกว่าแม่น้องประสาทแดกมากเลยครับนั่นเลยทำให้แม่น้องเนี่ยแสดงพฤติกรรมไม่ดีนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการใช้ความรุนแรงนั่นแหละถ้าเกิดน้องชิซุกะเป็นตัวแทนของครอบครัวที่ครอบครัวปล่อยปละละเลยทางด้านของน้องมารินะเองก็คงเป็นตัวแทนของครอบครัวที่ชอบใช้ความรุนแรงครับคือไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนแม่งก็ดูไม่ดีเลยใช่ไหมและนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้จักตัวน้องในฐานะที่เป็นแกนนำหรือหัวโจกในการรุมทำร้ายและทำลายข้าวของของน้องชิซุกะนั่นเองครับและที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือในไทม์ไลน์ที่น้องชิซุกะเลือกจบชีวิตตัวเองเธอยังเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้แชปปี้โดนกำจัดและยังเป็นคนทำร้ายร่างกายชิซุกะอีกด้วยโดยเรื่องราวเนี้ยมันจะมาเปิดเผยในตอนที่ตัวทาโกปี้ได้ทำการย้อนเวลากลับไปเพื่อทำการช่วยเหลือน้องชิซุกะไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องการเรียนการบ้านแม้กระทั่งการทานอาหารเหลือจนทำให้มารินะเริ่มหมดความอดทนแล้วต้องการนัดชิซุกะมาคุยกันแบบส่วนตัวแต่ในตอนนั้นคนที่มาเนี่ยคือตัวทาโกปี้ที่ใช้ไอเทมวิเศษของตัวเองปลอมตัวมานะครับและสุดท้ายก็ถูกมารินะลงความโกรธเกรี้ยวทั้งหมดที่มีใส่จนตัวทาโกปี้เองเนี่ยยังรู้สึกกลัวในตัวมารินะเลยแต่ที่ทำไปทั้งหมดนั้นมันเรียกเพียงแค่การกลั่นแกล้งเท่านั้นครับใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดทำร้ายร่างกายขนาดนั้นในสายตาของมารินะเนี่ยมองว่ามันแค่การกลั่นแกล้งครับแต่ของจริงเนี่ยมันเริ่มต่อจากนี้ไปต่างหากเมื่อมารินะกลับมาถึงบ้านตัวเธอได้พบคุณแม่ที่อยู่ในสภาพอิดโรย คุณแม่เนี่ยได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังบวกกับเธอครับได้โดนไซโคเรื่องแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเกี่ยวกับเรื่องที่คุณพ่อไปติดกีแม่น้องชิซุกะเลยทำให้สุดท้ายแล้วจากการที่คอยกลั่นแกล้งธรรมดามันจึงเริ่มล้ำเส้นเป็นการทำลายชีวิตของคนอื่นแทนครับโดยแผนการแรกที่ตัวมารินะตั้งใจก็คือทำการตามหาตัวชิซุกะเพราะเธอรู้ว่าช่วงเวลาเย็นเนี่ยตัวน้องชิซุกะมักจะพาเจ้าแชปปี้สุนัขตัวโปรดมาเดินเล่นด้วยมารินะเลยวางแผนด้วยการทำร้ายร่างกายชิซุกะเพื่อทำให้แชปปี้โกรธครับและพอโกรธปุ๊บหมามันก็จะกัดแน่นอนว่าสุนัขที่ทำร้ายมนุษย์บทสรุปของมันนั้นคงไม่ตายดีทาโกปี้พยายามย้อนเวลากลับมาเพื่อหนีจากมารินะเป็นร้อยๆครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จครับจนกระทั่งตัวมารินะได้หลอกล่อให้ชิซุกะมาคุยกับเธอในที่ลับตาคนถึงเรื่องของแชปปี้ซึ่งแน่นอนว่าชิซุกะเนี่ยยอมตกลงครับเพราะแชปปี้เป็นหมาที่เธอรักมากเธอก็อยากรู้ว่ามีทางไหนที่จะช่วยแชปปี้ได้บ้างแต่เมื่อมาถึงก็ตามเคยครับมารินะทำการทำร้ายร่างกายชิซุกะพร้อมกับบอกประมาณว่าแม่ของเธอมันเหี้ยมไม่มีมอม้าแม่เธอมันช็อกโกแลตแชปปี้ก็ตายไปแล้วครอบครัวที่ดีก็มีไม่ได้ทำไมถึงยังอยู่บนโลกใบนี้อยู่ล่ะไม่ตายตายไปซะและนี่แหละครับคือคำพูดของเด็กที่อายุเพียงแค่ประมาณสิบขวบแต่รอบนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าทาโกปี้เริ่มที่จะสู้คนครับจนตัวทาโกปี้เนี่ยพลาดเอาไอเทมของตัวเองไปฟาดหัวจนมารินะถึงแก่ชีวิตซึ่งเพื่อนๆคงคิดว่าเรื่องของมารินะคงจบแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมครับเปล่าเลยครับเพราะจริงๆหลังจากที่ตัวเธอตายไปสักพักใหญ่ๆทาโกปี้จะได้รับความทรงจำกลับคืนมาและจำได้ว่ามารินะนี่แหละคือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ตัวเขาไม่สามารถกลับดาวแห่งความสุขได้และยังเป็นมนุษย์คนแรกด้วยครับที่ทาโกปี้คอยให้การช่วยเหลืองงกันใช่ไหมครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยกว่าไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตัวทาโกปี้จะได้เจอกับชิซุกะคนที่มาเจอกับทาโกปี้เป็นคนแรกเนี่ยคือตัวมารินะที่โตขึ้นมาอีกหนึ่งระดับอาจจะเป็นช่วงมัธยมปลายครับเพราะว่าเนื้อหาช่วงเวลาเท่าที่ผมไปเทียบดูเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาอีกหกปีข้างหน้าโดยประมาณนะครับผมก็คือณปัจจุบันเนี้ยเรื่องทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเกิดในปี สองพันสิบหก แต่เรื่องตอนที่ตัวมารินะไปเจอกับทาโกปี้ก่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ครับโดยตัวมารินะเนี่ยได้เจอกับทาโกปี้และเอาเขาไปเลี้ยงซึ่งตอนนั้นครอบครัวของเธอมีปัญหาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยปัญหาเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเดิมนะครับก็คืออิงจากตามเนื้อเรื่องปกติได้เลยแค่ไม่มีทาโกปี้มาเป็นตัวแปรแถมตัวน้องมารินะเนี่ยยังถูกแม่ทำร้ายจนได้รับรอยแผลเป็นมาที่หน้าแถวๆตรงคางอีกหนึ่งจุดด้วยครับเธอนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดาที่คาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้กลายเป็นแม่ที่ดีกับเขาและตรงนี้เนี่ยเหมือนอาจารย์สอนปรัชญาได้ดีมากเลยครับเช่นมันจะมีบางช่วงครับที่มารินะใช้ความรุนแรงกับทาโกปี้เจ้าทาโกปี้ก็เลยบอกว่าเพราะมารินะเห็นแม่ทำแบบนั้นก็เลยทำตามสินะคือทาโกปี้มันเข้าใจว่าการดูแลแบบนี้มันเป็นการดูแลที่ดีมารินะก็เลยเผลอทำตามมันเหมือนกับคำสอนที่ว่าถ้าลูกอยู่ในสภาพแวดล้อมฉันใดนิสัยและมารยาทก็คงจะเป็นฉันนั้น พอได้ยินแบบนี้น้องมารินะเนี่ยก็อึ้งไปเลยครับเหมือนกับว่าตัวเธอเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองกำลังจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ดีจนกระทั่งต่อมาตัวมารินะได้มีโอกาสไปคบกับเจ้าอาซุมะครับเธอเลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้คุณแม่ฟังเพราะตัวอาซุมะเองก็จัดว่าไม่ใช่พวกธรรมดาในท้องถิ่นหรือเกาะนั้นใช่ไหมล่ะแล้วพอเธอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟังปุ๊บแม่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเริ่มอาการดีขึ้นจนกระทั่งตัวชิซุกะได้กลับมายังที่แห่งนี้อีกครั้งครับหลังจากที่ตัวน้องเนี่ยห่างหายไปนานจากเกาะแห่งนี้เธอได้กลายเป็นสาวสวยตัวท็อปของเกาะและที่สำคัญไออาซุมะเนี่ยแม่งเล็งน้องชิซุกะมานานแล้วพอเจอปุ๊บแม่งก็เหมือนทรงจะบอกเลิกมารินะเลยครับทำให้แม่ของเธอที่รู้เข้าได้เกิดอาละวาดและจากการที่น้องมารินะพยายามป้องกันตัวเองเธอเนี่ยก็เลยพลั้งมือทำแม่ม่องไปครับตัวมารินะได้ร้องไห้ต่อหน้าศพของแม่และบอกว่าถ้าเกิดเธอทำการฆ่าชิซุกะไปตั้งแต่ตอนป สี่ แล้วล่ะก็ทุกอย่างมันคงจะไม่เป็นแบบนี้ตัวทาโกปี้ที่ได้ยินเข้าก็อยากจะทำให้คำขอนี้ของมารินะเป็นจริงเลยเดินทางกลับมาที่ดาวแฮปปี้หรือดาวแห่งความสุขและไปใช้เครื่องย้อนเวลาแต่นั่นก็ทำให้ตัวเขาได้ละเมิดกฎจนไม่สามารถกลับดาวได้และสูญเสียความทรงจำจนเรื่องเนี่ยเป็นไปตามไทม์ไลน์ปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่นี่ก็คือแทนที่ทาโกปี้จะเป็นคนช่วยมารินะให้พบกับความสุขแต่พี่แกเนี่ยดันความจำเสื่อมก็คือลืมตัวมารินะไปแถมยังไปเข้าข้างชิซุกะและดันเผลอทำร้ายมารินะจนถึงแก่ความตายอีกเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปบทสรุปของบาปที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์และทาโกปี้จะลงเอยแบบไหนยังจะต้องมีใครจากไปอีกหรือไม่หรือทุกคนสามารถสมหวังได้ยังไงก็ติดตามตอนจบของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในการเดินทางของทาโกปี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการเดินทางของน้องมารินะเป็นไงบ้างครับผมหลังจากได้รับชมเนื้อหาแบบเต็มๆรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยได้สะท้อนปัญหาอะไรบางอย่างในครอบครัวและในสังคมให้กับพวกเราได้รับรู้กันบ้างหรือเปล่าครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการเดินทางของน้องมารินะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสเกจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่